ผู้สูงวัยหลายคนเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นภาระลูกหลานได้คือภาวะกระดูกหัก ทีนี้เรื่องของกระดูกเนี่ยในผู้สูงวัยนะหลายคนก็อายุสัก ห้าสิบหกสิบ คือกระดูกเนี่ยมันก็มีความสำคัญในแง่ของพยุงร่างกายถูกป่ะและแร่ธาตุที่สำคัญในกระดูกก็คือแคลเซียม แคลเซียมในร่างกายคนเราเนี่ยมีอยู่สองจุดใหญ่ๆก็คือในกระดูก กระดูกคนเรานี่แหละกระดูกกะโหลกกระดูกแขนกระดูกขากระดูกสะโพกกระดูกสันหลังเนาะอีกจุดหนึ่งคือในเลือดครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่า ระดับแคลเซียมในเลือดเนี่ยมีความสำคัญมาก ถ้าระดับแคลเซียมในเลือดลดต่ำลงเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่เราจะอ่อนเพลีย ซึม ชักเกร็งกระตุก แล้วก็เสียชีวิตได้ ดังนั้นแปลว่าถ้าระดับแคลเซียมในเลือดน้อยเนี่ยนะครับเขาในกระดูกเนี่ยจะต้องละลายแคลเซียมออกมา เพื่อมาเติมแคลเซียมในเลือด ซึ่งถ้าเรารู้ว่าแคลเซียมในร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถจะสร้างได้เองนะ ดังนั้นเราต้องกินเข้าไปครับ ถ้าเรากินได้น้อยแคลเซียมในเลือดน้อย ก็ทำให้กระดูกต้องละลายแคลเซียมตัวเองออกมา เพื่อเติมในเลือด เพื่อคงสภาวะแคลเซียมในเลือดให้คงที่ ดังนั้นถ้าเรากินแคลเซียมไม่เพียงพอ แปลว่ากระดูกจะต้องสละแคลเซียมตัวเองออกมา และเมื่อกระดูกสละแคลเซียมตัวเองออกมา เราก็จะเกิดภาวะ กระดูกบาง ทีนี้คุณต้องรู้ก่อนว่าแคลเซียมถ้าสังเคราะห์ในร่างกายไม่ได้ คุณต้องกินเข้าไปถ้าคุณกินเข้าไปเนี่ยก็ต้องกินมาจากอาหารข้างนอกหรือแคลเซียมเสริมถูกไหมดังนั้นอาหารข้างนอกเนี่ยที่อาหารจากภายนอกเนี่ยที่มีแคลเซียมสูง ทุกคนรู้อยู่แล้วคือนม อายุ สี่สิบ บวกบวกคุณต้องกินนมอย่างน้อย สี่ แก้วต่อวัน แบบที่สองก็คืออายุ ห้าสิบ กว่าต้องกิน นมนะครับอย่างน้อย ห้า แก้วต่อวัน หกสิบถึงเจ็ดสิบ เจ็ด แก้วต่อวัน อันดับที่สองก็คือกุ้งแห้ง อันดับสามก็คือปลาเล็กปลาน้อยที่กินในทั้งกระดูก เช่นปลาสลิด ปลาไส้ตันเป็นต้น อันที่สี่ก็คือผัก ซึ่งต้องเป็นผักใบเขียวที่มีก้านแข็ง อันนี้จะมีแคลเซียมปริมาณสูง เช่นผักคะน้า ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณกินไม่ได้แบบนี้นะครับ คุณต้องกินแคลเซียมเสริม หลายต่อหลายคนก็ต้องกินแคลเซียม เป็นเม็ด เป็นผง เป็นเม็ดฟู่เสริมเข้าไปถูกป่ะ สี่สิบ ต้องใช้แคลเซียม แปดร้อย มิลลิกรัมต่อวัน ถ้าอายุ ห้าสิบ ต้องใช้แคลเซียม หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวันถ้าอายุ หกสิบ ต้องแคลเซียม หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมต่อวันเข้าร่างกาย ดีที่สุดนะครับ ต้องเป็นแคลเซียม L-threonate ถ้าเป็นแคลเซียมรูปแบบอื่นจะดูดซึมไม่ค่อยดี อันนี้ดีที่สุดนะครับ ดูดซึม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญกินตอนท้องว่างได้ และถ้าคุณจะหา แคลเซียมให้ดีที่สุดตรงนี้ต้องอาศัยรูปแบบที่เป็นแบบเม็ดฟูหรือแบบผงละลายน้ำ และมีวิตามินดีในนั้นด้วย เพื่อดูดซึมให้ดีที่สุด